เออ เออ จะขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องมาฟังฉันร้องกันก่อนทันจ้า วันนี้โชคดีบุญหนุนนำพาให้เราได้มา พบหน้าเจอกันนะเรื่องมีอยู่ว่าเออนะกึ่งเออนะกึ่ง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 นะเรื่องมีอยู่ว่า ต่างมาทำบุญนะเพื่อให้เกื้อหนุนพระศาสนา ให้มีผลบุญนะส่งหนุนนำพา ชีวิตก้าวหน้า ในสิ่งที่ดี มีน้อยทำน้อยมีมากทำมาก มีน้อยทำน้อยมีมากทำมากไม่ทุกข์ไม่ยากไม่ต้องขัดสน รวมด้วยช่วยกันนะน้ำใจผู้คนร่ำรวยมากล้นบุญทำด้วยใจนะยังหายใจอยู่เออนะกึ่งเออนะกึ่ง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 นะยังหายใจอยู่ ยังหาเงินได้เมื่อชีพตักสายจะทำที่ไหนสิบบาทร้อยบาท ไม่ขาดตัดใจ นำส่งถวายเป็นพุทธบูชา นำส่งถวายเป็นพุทธบูชาตั้งอธิษฐานจิตเออนะกุ้งเออนะกุ้ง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 นะตั้งอธิษฐานจิตนะให้บริสุทธิ์นะของชนชาวพุทธอธิษฐานว่า ให้ตัวเรานี้ มีบุญนำพา เจริญก้าวหน้า ในกิจการงานจะทำสิ่งใด สมปรารถนา ให้บุญนำพา ในสิ่งที่ดี เรื่องทุกข์ลำบา กไม่ต้องมามี ด้วยบุญครั้งนี้สมเจตนา วันนี้ดีใจนะกุ้ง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 นะวันนี้ดีใจ ได้มาร้องแหล่ได้เจอพ่อแม่ร่วมศาสนา ได้ร่วมทำบุญนะเป็นทุนนำพาเกิดในชาติหน้าไม่ลำบากกันนะขอบคุณญาติโยมแทนองค์ หลวงพ่อ ขอบคุณญาติโยมแทนองค์ หลวงพ่อที่ไม่รีรอ มาร่วมบุญกันนะให้บุญครั้งนี้ส่งผลทุกท่านอยู่เป็นสุขสันต์ทุกวันเวลา นานที่ปีครั้งท่านได้มานั่ง ตรงนี้ นานที่ปีครั้งท่านได้มานั่ง ตรงนี้ตั้งใจทำดีมีจิตผูกพันกัลยาณมิตรได้มาพบกันนะร่วมสร้างร่วมสรร นั่นเรียกว่าบุญนะสนับสนุนเอ่ยสนับสนุนพระศาสนาได้สร้างบุญไว้ให้คนบูชา สืบทอดกันมา สองพันห้าร้อย กว่าปี สืบทอดกันมา สองพันห้าร้อย กว่าปีขอบคุณอีกครั้ง ขอบคุณอีกที มากันครั้งนี้สมเจตนาหากแม้นโชคดี หากแม้นโชคดีหลวงพ่อเมตตาคงจะได้มาปีต่อต่อไปนะวันนี้ขอจบนะบทบาทเพลงแหล่ ขอบคุณพ่อแม่ไม่ลืมเลยนะ สิบนิ้วกราบไหว้ ด้วยใจศรัทธา ให้ทุกท่านที่มา ร่ำรวย ทุกคน เออ